Eho.
สวัสดีไมโลและมิทช์สวัสดีแม็กซ์ สนุกกับงานแฟร์ไหม
Babibadra, ah, oh, Babina, Mama, Makirahu, Alibu, Okana, Mama.
Anbo Bibi. Oh.
Ooh.
นั่นเป็นปาหี่ที่เยี่ยมไปเลย จะไปไหนกันต่อ
Oh.
Oh.
Mm. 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 Oh.
หมาหมุนเหรอ โอเคไหมแม็กซ์
Oh.
มีอะไรเหรอแม็กซ์หมายความว่าไงนายจะบินงั้นเหรอ
Oh.
นายหมายถึงบินขึ้นไปบนฟ้าเหรอ นายกำลังพูดถึงอะไรเนี่ยนายบินไม่ได้นะแม็กซ์บางทีแม็กซ์อาจจะต้องการน้ำสักหน่อยเขาดูไม่ค่อยโอเคนะ
Oh.
Babina, Mama, Makirahu.
Hmm? Oh.
Hmm.
Oh.
ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะแม็กซ์
Oh, Babibadra, ah, oh.
นายจะบินงั้นเหรอ
Mm.
ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆไมโลและมิชแม็กซ์อยากจะขึ้นชิงช้าสวรรค์แต่เขาพูดแต่เรื่องอยากจะบิน มันน่ากลัวนะนายควรไปเรียกแมฟเวริก
Mm. Oh.
Ha ha. Hey.
สวัสดีแมฟเวริกกำลังทดสอบรอบการวิ่งอยู่ใช่ไหม
Ha. Hmm? Mama, oh, ma, di la la, ah, ma la, oh.
ดูน่าสนุกนะแต่ตอนนี้เกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับแม็กซ์ไมโลและมิชต้องการความช่วยเหลือพวกเขากำลังเรียกนายอยู่
Oh. Ah. Oh.
นั่นละพวกเขาตอนนี้ไปกันเถอะ
Huh. You got. Oh.
Hmm? Ah. Hmm? Eh?
สวัสดีมาลคัม
Komoka.
แน่ใจนะว่าทุกคนทำตามกฎของชายหาดวันนี้
Uh-huh. Uh-huh.
ขอโทษที่มารบกวนนะแต่แม็กซ์มีอาการแปลกๆและแมฟเวริกน่าจะใช้ทักษะการแกะรอยของนายได้แมฟเวริกมาแล้วเขาจะอธิบายทุกอย่างให้ฟัง
Uh-huh.
Banana, banana, banana.
ไมโลและมิชอยู่ที่งานแฟร์กับแม็กซ์และแม็กซ์มีอาการแปลกๆเขาอยากจะขึ้นชิงช้าสวรรค์และบินขึ้นฟ้านายคิดว่านายช่วยได้ไหม
Oh, huh. Mama, mama.
Naba no.
เยี่ยม
Ha.
งั้นลงมือกันเลย
Oh.
โอ้แย่แล้วนั่นไม่ใช่ทางแก้ปัญหานะไมโลแมฟเวอริกและมาลคัมมาช่วยแล้ว
Naba no.
เล่าให้พวกเขาฟังสิว่าวันนี้นายทำอะไรกันมาบ้าง
Oh, yeah. Hmm. Ah.
Nama, mama.
เป็นความคิดที่ดีแมฟเวอริกลองย้อนตามรอยของพวกเขาดู เราจะกลับมาที่ชิงช้าทีหลังนะแม็กซ์ นี่คือจุดที่แม็กซ์เริ่มมีอาการแปลกๆ
Uh-huh.
Hmm?
Oh, yeah.
Hmm.
Ah. Huh?
Oh.
Huh?
Me no se.
ใช่เลยแม็กซ์โดนสะกดจิต
Ha. Ha. Ha.
Oh.
Ha. Ha.
Oh.
Oh.
Eh, mama, ba. Na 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 ma.
Oh.
นายกลับมาแล้วแม็กซ์
Oh. Oh.
นายถูกสะกดจิต
Ma, mama, mama mi.
ทำได้ดีมากแมฟเวอริกนายและมัลคัมช่วยคลายปมปริศนา
Ha. Hey. Ha.
Mini Mani Babo.
เป็นความคิดที่ดีไมโลพวกนายควรสนุกกันก่อนที่เครื่องเล่นจะปิด
Ha ha ha. Ha ha.
แม็กซ์อยากรู้ว่ามีใครอยากไปเล่นชิงช้าสวรรค์กันไหม
Oh. Oh.
ไว้คราวหน้าดีกว่าแม็กซ์ไว้คราวหน้านะ
Ha ha ha.
ขอให้สนุกกันในบ่ายวันนี้นะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีทุกคนนายกำลังนายกำลังทำอะไรกันอยู่
Oh.
โอ้
Ha ha.
นายกำลังดูว่าใครจะไปไกลที่สุดจากการดึงหนังสติ๊ก
Yeah. Mm-hmm.
ไกลมากเลยมาร์ตี้ นายควรระวังหน่อยนะ
Hey.
Mm. Oh.
Wow. Oops.
Ah.
เออ มาร์ตี้ เป็นอะไรไหม
Oh.
ฉันไม่ได้ยินเลย มาร์ตี้ นายติดอยู่ในทรายเหรอ
Oh.
โอ้ไม่ มันดูน่าสนุกนะโม
Mm.
แต่ดูเหมือนน้ำกำลังขึ้น
Mm.
ทำไมเราไม่ขอความช่วยเหลือจากแมฟเวอริกล่ะ เขารู้ว่าจะต้องทำไง
Oh. Hmm. Ah. Ah.
สวัสดี แมฟเวอริก
Ah. Ha. Oh.
ได้เวลาลงมือแล้ว
Huh. Oh.
มาร์ตี้และโมกำลังเล่นหนังสติ๊กขนาดยักษ์ แต่โมเข้าไปติดอยู่ในทราย มาช่วยเขาหน่อยได้ไหม
Amanao. Minama. Ah.
Uh-huh.
Hey.
Whoa.
Anana minama nama nomo. Manama nomo minama ba.
ไมค์ เราต้องการให้มาช่วยมาร์ตี้
Ara, ara, ra, ra, ra.
เอาละไปกันเถอะ
Uh-oh.
นายจะช่วยยังไง
Na ba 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 ta.
ใช่แล้ว นายสามารถขุดเขาขึ้นมา
Mm. Ah. Hmm.
Ba ba ba.
แปลกมาก ทำไมมาร์ตี้ยังติดอยู่ในนั้น อะไรนะ หิน มาร์ตี้จะต้องติดอยู่ในหินแน่ๆ
Ne?
ทุกคนรีบหน่อย
Hey. Mama, binda ma, di la la, na la.
แมฟเวอริก นายกำลังทำอะไร
Uh, hey. Uh-huh.
ฮ่าฮ่าทำได้ดีมากแมฟเวอริก บางทีตอนนี้นายควรจะเอาหนังสติ๊กออกไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ ลาก่อนนะทุกคน